ทีนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามอีกหนึ่งคดีที่สำคัญอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็ถือว่าเป็นภัยสังคมที่เกิดขึ้นก็คือกรณีที่มีแก๊งมิจฉาชีพนี่นะครับได้มีการส่งข้อความ SMS เข้ามาในโทรศัพท์มือถือของเราแน่นอนถ้าเกิดว่าใครที่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็เผลอไปกดลิงก์หรือว่าคลิกลิงก์ดังกล่าวแล้วก็มีการกรอกข้อมูลส่วนบุคคลนี่นะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างอันตรายอย่างมากเลยทีเดียว
ค่ะ
ล่าสุดนะครับได้มีการเปิดยุทธการ LionAir โดยทางกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์นะครับได้มีการเปิดยุทธการดังกล่าวจับเครือข่ายลิงก์ดูดเงินโดยสามารถยึดเงินคืนได้25ล้านบาทครับ ไปดูเรื่องนี้กันสักนิดนึงนะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่เลยนะครับคนด้านหน้านี่นะครับท่านก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วก็ไปถึงที่นะครับเพื่อที่จะไปติดตามสำหรับกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นท่านก็ไปพร้อมด้วยพลตำรวจโทวรวัฒน์ วัฒน์นครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอท.หรือตำรวจไซเบอร์นะครับเปิดยุทธการ LionAir ติดตามจับกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพที่มีการส่งลิงก์ผ่านทางข้อความในโทรศัพท์มือถือเมื่อผู้เสียหายกดลิงก์ก็จะถูกโอนเงินออกจากบัญชีเงินฝากของตนเอง
ค่ะ
ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้มีผู้เสียหายกว่า100รายเลยทีเดียวส่วนมูลค่าเนี่ยก็นะฮะความเสียหายอยู่ที่ประมาณ150ล้านบาทครับ สำหรับคดีนี้เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาผู้เสียหายได้รับข้อความหลอกลวงอ้างว่าเป็นข้อความจากสายการบิน LionAir แล้วก็แจ้งว่าท่านเนี่ยได้รับสิทธิ์ตั๋วเครื่องบินฟรี1ที่นั่งแหมพอใครที่เห็นข้อความแบบนี้อาจจะตาลุกวาวนะครับแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้โชคดีแต่ว่าที่ไหนได้นะครับสุดท้ายก็คือเป็นผู้โชคร้ายนะครับ
อืม ค่ะ อืม
พร้อมกับได้มีการแนบลิงก์จากนั้นคนร้ายได้หลอกลวงผู้เสียหายให้กรอกข้อมูลในลิงก์ที่แนบมา ต่อมาผู้เสียหายได้รับการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆว่าเงินในบัญชีรวมจำนวนนะครับกว่า 1,251,000 บาทเนี่ย
ค่ะ
ถูกโอนออกไปจากบัญชีธนาคารของผู้เสียหายรวมจำนวน 6 ครั้งคือค่อยๆทยอยโอนออกไปแต่ว่ายอดรวมก็คืออยู่ที่
อืม
1.2 ล้านนี่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการนะครับโอนออกไปรวมจำนวน 6 ครั้งไปยังบัญชีของธนาคารของคนร้ายผู้เสียหายก็เลยมาแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ซึ่งจากการสืบสวนก็พบว่าเส้นทางการเงินของผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงโอนเข้าบัญชีเงินฝากและก็มีการโอนต่อเนื่องไปอีกหลายบัญชีในเวลาอันรวดเร็วคือโอนต่อไปเป็นทอดๆนะครับแน่นอนส่วนหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเป็นบัญชีม้าด้วยนี่นะฮะเป็นบางส่วนของข้อความให้คุณผู้ชมได้ดูกันสักนิดนึง LionAir สวัสดีค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
ขอขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการอย่างต่อเนื่อง ทางเราขอมอบคูปองเที่ยวบินฟรีให้กับคุณ1ใบ แล้วก็จะมีลิงก์เนี่ยทางด้านล่างนะครับ
อา
อย่างเนี้ยที่เราเห็นก็คือ bit.ly ส่วนใหญ่นี่นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลิงก์ปลอม
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะคือถ้าใครที่เคยใช้บริการสายการบิน LionAir มาก่อนก็คิดว่าอาจจะเป็นลิงก์จริง
ค่ะ
นี่นะครับแล้วก็เผลอเข้าไปนะฮะกรอกข้อมูลส่วนบุคคลอันตรายมากๆเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เคยใช้บริการเลย ก็อาจจะเอะใจ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะไหวตัวทันนี่นะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีนั่นเองนี่ฮะก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นบางส่วนของข้อความที่มีการส่งเข้ามานั่นเอง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อขออนุมัติศาลจังหวัดเชียงใหม่ ออกหมายจับผู้ต้องหาในเบื้องต้นได้จำนวน 6 รายนั่นเองครับ โดยวันนี้ท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์พร้อมคณะเข้าตรวจค้นบริษัทนำเข้าและส่งออกสินค้าไปยังประเทศเมียนมาในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หลังจากพบข้อมูลเส้นทางการเงินโอนเข้ามาจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการอายัดเงินจำนวน 20 ล้านบาทไว้ตรวจสอบแล้วนะครับ รวมทั้งยึดเงินจากนายซอวิน ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่ในคดีเดียวกันอีกจำนวน 5 ล้านบาทด้วย ทีนี้เนี่ยก็มีการสอบสวนหนึ่งในผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าเปิดบัญชีนะฮะรับธนาคารดังกล่าวด้วยตนเอง เพราะว่าทำอาชีพเลี้ยงปลาดุกเพื่อที่จะขายให้กับบริษัท แล้วก็ใช้เป็นบัญชีรับโอนเงินจากบริษัทด้วย โดยขายมาแล้ว 6 เดือนได้เงิน 60,000 บาท แต่ทั้งนี้เจ้าหน้าที่มีข้อมูลเส้นทางการเงิน แล้วก็มีเงินโอนเข้าบัญชีของนายวุฒิพงษ์เนี่ยกว่า 1 ล้านบาท ซึ่งนายวุฒิพงษ์ระบุว่าไม่ทราบว่ามีเงินจำนวนดังกล่าวโอนเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยมอบบัญชีธนาคารให้กับใครด้วยนั่นเองครับ เดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะมีการสืบสาวราวเรื่องนะครับอย่างเป็นทางการแล้วก็เพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ว่าที่แน่ๆ
อืม
เป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนี่นะฮะคือเขาโอนต่อกันเป็นทอดๆหลายธนาคารด้วยที่เห็นก็คือมีธนาคารเกียรตินาคิน
ใช่ค่ะ อืม
มีธนาคารกรุงเทพหรือว่าบัวหลวง
อา ค่ะ
มีธนาคารกสิกรไทยด้วยนี่นะครับก็คือที่เขาโอนต่อเป็นทอดๆก็แน่นอนเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของการสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ถูกต้อง
ก็เลยโอนไปหลายบัญชีหน่อยนั่นเอง
ใช่แล้วก็ต้องส่วนใหญ่จะเป็นบัญชีม้านั่นเองนะคะที่ทำหน้าที่ในการโอนเงินเนี่ยแหละค่ะ
ครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันครับ
โดนไปล้านกว่า นี่รายเดียว แล้วพอพี่เจี๊ยบอะไรรายงาน เราโยนเข้าเคสเรื่องพวกนี้เข้าไปในถังปรากฏว่าไม่ใช่คนเดียว เคสตัวนี้โดนเกือบเป็นร้อยคนนะค่าเสียหายที่เราเบื้องต้นที่เราเช็คมาประมาณ150 ล้านนะคุณลุงเนี่ยสามบัญชี ล้านสองโดนไปคนเดียวนะครับเนี่ยมันเสียหายเยอะ ก็เลย เลยให้ดำเนินการสืบสวน ปรากฏว่าเราสามารถที่จะออกหมายจับได้6คนนะครับที่ทั้งบัญชีมาแถว1แถว2แถว3แม้กระทั่งสิ้นสุด เงินไปถึงตรงไหนสุดตรงไหนแล้วต้องพี่ซึ่งต้องบอกว่าต้องชมเชยทีมงานของสท.ที่สามารถอายัดบัญชีได้เร็วนะครับเราอายัดบัญชีเก็บไว้ได้ตอนนี้2บัญชีประมาณสัก25 ล้านบัญชีหนึ่ง20บัญชีหนึ่ง5 ล้านซึ่งสับยากแล้วเราเห็นทำมาหลายครั้งแล้วที่ มันไปเลยมันไปสู่คริปโตเคอเรนซีไปสู่ดิจิทัลแล้วไม่มีทางที่จะได้เงินกลับมาให้คืนผู้เสียหายเลยแต่คราวนี้ถือว่าสท.ทำได้เร็วแล้วพี่เชื่อว่า ระบบของแบงก์แล้วก็ทางธนาคารแห่งประเทศไทยที่กำลังทำระบบ เรื่องของการโอนต้องมีการสแกนใบหน้าเนี่ย การโอนเกิน 50,000 ต้องใช้การสแกนใบหน้า ในหน่วยในส่วนราชการภาคส่วนต่างๆที่ธนาคารเองผู้ให้บริการทางการเงินเองธนาคารแห่งประเทศพยายามออกกฎเรื่องนี้มาเพราะประการพยายามบล็อกเงินไม่ให้มันไปเร็วถ้าไปเร็วแล้วโอกาสที่เงินจะมาสู่ผู้เสียหายเนี่ยยากนะครับในขั้นตอนในการทำเดี๋ยวให้ท่านผู้การ
จะกดแนะนำให้กดลิงก์บางที่ก็บอกว่าเป็นหน่วยราชการลิงก์ตรงนี้ครับมันเป็นคล้ายๆไวรัส มันเป็นคล้ายไวรัสที่พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถจะรีโมท ข้อมูลที่เรามีอยู่นะฮะแจ้งข้อความก็คือหมายถึงว่าข้อความส่วนตัวของเราเนี่ยเขาก็ไปเปลี่ยนรหัสรีโมทเป็นรีโมทผมจะเรียกว่าเป็นไวรัสแล้วกันนะครับตรงนี้ครับแต่ที่ใช้เป็นประโยชน์จริงก็มีอย่างเช่น TeamViewer ที่ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการ control นักบินอะไรก็ตามเนี้ยครับอันนั้นคือสิ่งที่เป็นประโยชน์แต่พวกนี้เขาก็เอามาดัดแปลงมาใช้เพื่อให้เกิดเรียกว่าเกิดการกระทำความผิดขึ้นนะครับโดยที่เจ้าตัวเนี่ยแทบจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับก็กดลิงก์ธรรมดาครับเข้าไปแล้วเนี่ยอยู่ดีเงินก็ไหลออกนะครับอยู่ดีเงินก็จะไหลออกจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทำธุรกรรมซึ่งทางผู้เสียหายเนี่ยมีข้อตกลงไว้กับทาง แอปพลิเคชันนั้นๆไม่ว่าจะแบงก์นั้นๆหรือเรื่องนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้าไม่จำเป็นเนี่ย ก็อย่าไปกดนะครับอย่าไปกด เพราะหน่วยงานราชการส่วนใหญ่จะมีในลักษณะว่าให้ประชาสัมพันธ์หน่วยแต่ว่าไม่มีหน่วยงานราชการไหนๆนะไม่ว่าปปงปปสศุลกากรสรรพากรเนี่ยที่จะบอกให้มีการทำธุรกรรม เกี่ยวกับการเงินผ่านแอปพลิเคชันเด็ดขาดนะครับไม่มีทางเด็ดขาดครับก็ขอเป็นเรื่อง warning ที่เตือนให้ประชาชนรับทราบในเรื่องของตรงนี้ครับ
ฝากกระจายในสื่อของพวกน้องๆด้วยอันนี้จะช่วยพี่น้องประชาชนได้มากกว่าการที่กองสำนักงานแห่งชาติจะทำสื่อเองแต่เราทำครับเราทำหลายสื่อมากๆเลยกองบัญชาการสอบสวนกลาง PCT ของสำนักงานแห่งชาติแล้วก็สอท.ทำครับทำให้ทันความ แผนประทุษกรรมคนร้ายใหม่ๆนะครับก็ฝากด้วยฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วย
ครับท่านครับในฐานะที่เป็น
พอมีเหตุแล้วจะแจ้งใครเมื่อกี้พี่นั่งประชุมกัน แจ้งโรงพักก่อนเลยครับนะครับโรงพักต้องรับคดีก่อนเป็นนโยบายอยู่แล้ว
ครับ
แล้วพี่ถามว่าเฮ้ยเรากำลังเพิ่มภาระให้กับโรงพักหรือเปล่าภาระมันโรงพักมันไม่ไหวเรากำลังทำว่า condition ทั้งหมด18หัวข้อเนี่ย หัวข้อไหนที่สอท.จะต้องรับมาไม่ใช่18มันไปที่โรงพักโรงพักทำไม่ได้หรอกครับศักยภาพโรงพักในการที่จะเช็คข้อมูลในการบล็อกเครื่องมือพิเศษเขาก็ไม่มีงั้น condition หรือคุณสมบัติที่ ค่าความเสียหายอย่างนี้พฤติกรรมอย่างนี้อันเนี้ยสอท.มาทำแต่เบื้องต้นโรงพักต้องรับก่อนแล้วก็ส่งมาให้ บันทึกไอ้รับแจ้งความเนี่ยเอามาขึ้นมาสอบปากคำเบื้องต้นแล้วก็สอท.จะรับในส่วนนี้เนี่ยคุยกันแล้วครับมา
อืมครับ
ให้มันชัดเจนเลย
ครับ
นะครับ